โอเค ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้า ของ chilindo เริ่มต้นแค่1 บาท แต่ตัว ก็เรียกว่า ตัววัดไฟดิจิตอลตัวนี้ ประมูลมาได้ที่120 บาท ประมูลมา3ตัวเลย ตัวละ120 บาท เดี๋ยวมาดูกัน ว่าใช้งานได้จริงไหมราคา120 บาทเพราะปกติตามร้านก็อยู่ที่600-700 หรือว่าพันกว่า โดยการที่ว่าเสียบสายดำที่เขียนว่าตรงนี้คอม เสียบสายล็อกไว้ แล้วก็ตรงนี้ เขียนว่า วัดโวลต์วัดโอห์มความต้านทานแล้วก็วัด มิลลิแอม เสียบสายสีแดง โดยตั้งที่20 โวลต์กระแสตรง นี่ตัวนี้ก็เป็น แบตเตอรี่12 โวลต์ของสว่านมือถือ โดยการที่ว่าเอาสีแดง ไปไว้ที่ขั้วบวก จับไว้ แล้วก็เอาสีดำ แป๊บนึง เอาตัวนี้ตั้งก่อน สายสีดำ มาไว้ที่ขั้วลบ นี่ฐานตัวนี้ก็หมดไฟแล้วนะ อยู่ที่11 โวลต์ 30 31 11.31 โวลต์ นี่ตอนนี้ก็ แบตเตอรี่มันอ่อนอยู่ไม่ได้ชาร์จตี ก็แสดงว่าวัดใช้ได้มันยังดีอยู่ แล้วก็ นี่เป็น ไฟฉาย ฐานของไฟฉาย เราก็มาวัดลองดู บางคนไม่เคยใช้นะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรดี เราสามารถเอามาไว้วัดไฟได้ แล้วก็เอาไปไว้ สีดำไว้ที่ลบสีแดงไว้ที่บวก ตัวนี้ก็อยู่ที่ 1.44 โวลต์ ปกติแบตเตอรี่ตัวนี้ 2A นี่เขียนว่า 1.5 ไฟก็อ่อนแล้ว ลองมาวัดดูทั้ง3ลูกเลย ว่าจะเท่ากันไหม โอเคเท่ากัน เพราะแบตเตอรี่ที่ว่าเราต่ออนุกรมไว้ใน ไฟฉายนี่มันจะแบ่งไฟจนเหลือเท่ากันทั้งหมด นี่เห็นไหม เหลือ 1.4 เท่ากันถึงถ้าว่า3ลูกนี้ เราเอามารวมกันดูดิ ไฟฉายตัวนี้มันจะใช้ไฟอยู่เท่าไหร่ ที่มันยังสามารถติดได้ ยากนิดนึง อยู่ที่ 4.33 โวลต์ โอเค มาใส่กัน เป็นไฟฉายของ โปลิสของตำรวจ นี่ ก็ไฟยังใช้ได้อยู่ 4.3 โวลต์ แล้วก็ เราเคยรู้บ้างไหมว่าไฟในบ้านเนี่ย มันใช้ไฟอยู่กี่โวลต์ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ 220 โวลต์ของประเทศไทย 220 ถึง 240 โวลต์ มาดูว่าแรงดันไฟฟ้าของบ้านทุกคน จะอยู่ที่กี่โวลต์กัน โดยการที่ว่าตั้งมิเตอร์มาที่ เขาเรียกว่ากระแสสลับคือตัวโวลต์แล้วก็ขีดตัวเป็นคลื่น ตั้งไว้ที่ 600 นะ เพราะว่าไฟมันเกิน 200 ตั้งไว้ที่ 600 เห็นหน้าจอไหม โอเค แล้วก็ เสียบลงไปในรูเลย รูปลั๊ก นี่ไฟในบ้านของผมตอนนี้ก็ไฟอยู่ ที่แรงดัน 228 โวลต์ นี่ก็สามารถใช้ ตู้เชื่อมตู้อะไรได้ไฟไม่ตกแน่ 228 โวลต์ แต่ถ้าว่าต่ำกว่า 220 นี้ ก็ใช้งานหนักๆไม่ได้ เพราะว่าถือว่าเป็นสายไฟปลายสาย แต่นี่227 28 โวลต์ตรงนี้คือแรงดันเยอะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้หม้อแปลงด้วย ถึง แบตเตอรี่โทรศัพท์ ตัวนี้ เราจะเช็คยังไงว่ามันจะยังดีไหม เราก็ตั้งไปที่ โวลต์ตั้งไปที่ 20 โวลต์ กระแสตรง ตัวนี้ แล้วก็ทิ่มไว้ตรงขั้วของมัน จ่อไปให้ตรงขั้วของมันลบกับลบบวกก็บวก แรงดันไฟฟ้าก็อยู่ที่ 3.87 โวลต์ ตัวนี้มันเขียนไว้ว่า แบตเตอรี่ 3.7 โวลต์ 1,000 มิลลิแอมป์ คือถ้าว่าเราต่อขั้วผิดอย่างนี้นี่สมมติว่าขั้วถูก มันก็ขึ้น3.87 โวลต์ ก็แสดงว่าไฟยังเต็มอยู่ เพราะว่ามันจะเกินที่กำหนดมา แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ดูขั้วเสียบขั้วผิดโดยสลับขั้วบวกเป็นขั้วลบ มันจะขึ้นให้ที่หน้าจอเป็นขีดลบว่า เราต่อขั้วผิดอยู่แต่ก็มันวัดให้เหมือนกัน แสดงว่า ตัวมิเตอร์ตัวนี้กับตัวนี้ ทดสอบแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันในราคา100 กว่าบาทนี่คือก็ถือว่าเป็น ของที่ถูกมากเลย นี่ตัวสับตัวนี้ก็ สามารถวัดไฟได้ ตัวนี้วัดกำลังแอมป์ได้ด้วย ตัวนี้ถ้าว่ามีการใช้ไฟ เอาสว่านมาทดสอบอีกรอบนะ ตัวนี้ เราจะรู้ได้ไงว่ามันกินไฟเท่าไหร่กี่แอมป์ตัวนี้ก็ตั้งไปที่ 2 แอมป์ ตัวนี้บิดสุดเลย 2 แอมป์ หรือว่า 20 แอมป์ก็ได้ จะเปิดสวิตช์ไฟ ถึงเอามาหนีบไว้กับตัวนี้ หนีบไว้กับตัวนี้ ไฟตอนนี้วิ่งอยู่ในสายก็ 0.0 0.01 0.02 แอมป์ คือเราไม่ได้ใช้อะไร เดี๋ยวมากดสว่านลองดู ยังไม่ขึ้นตัวนี้แสดงว่าแอมมันกินน้อยมาก แสดงว่าตัวนี้ ใช้ไฟอยู่ประมาณ 0.0 0.12 แอมป์ ตัวนี้ก็สามารถเอาไปคิดเป็นกำลังไฟคิดเป็นค่าใช้จ่ายได้ตัวเนี้ย ที่เขาคิดไปเป็นค่าใช้จ่ายของไฟ เห็นไหม เพราะว่ามีการใช้ไฟมันจะดีดขึ้นไป โอเคแสดงว่าใช้ได้ ไม่ได้หลอกลวงกันว่าราคาถูกแต่ว่าใช้ไม่ได้ เอาใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามของ channel พานุวัฒน์เพชรชูไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ